เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อน
นั่งนั่งนี่นั่งนั่งเลย อ๋อพี่
อ๋อโอเค
พี่ต้องพิมพ์
อืมต้องพิมพ์คุยใช่ไหม
ใช่
พระยังไม่มีราคาครับเป็นพระย่อย ยังไม่มีราคาใช่ ยังขายไม่ได้ เป็นพระย่อยๆ <laughs> มันเป็นพระที่ขายไม่ได้เลยคุณพี่ผมช่วยเหมาให้เอาไหม พระมันขายไม่ได้ มันไม่มีราคาเอาไหม เอาเนาะ ยังไม่มีราคาเนาะครับ เป็นพระย่อยหมดเลย ผมช่วยค่าน้ำมันนะ ขอบคุณมากครับ ไม่มีราคาครับ เจ้ากลับ ได้ครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ช่วยพี่เขาเหมาไปเอาย่ามกลับไหม โอเค เอากล่องกลับ เป็นพระใหม่หมดเลย ขอบคุณมากครับ